สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสมาซอยบางโพนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าบางโพเป็นยังไง ตอนนี้อยู่บนสะพานลอยนะครับ ซอยบางโพอยู่ตรงนู้น นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกบกันว่า เจ้ากบไปทำงานไม้นะครับ DIY นิดหน่อย นะครับ แล้วเดี๋ยว ซอยบางโพเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะคุยให้ฟังกันนะครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่หน้าซอยบางโพเนาะ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกบกัน อันนี้คือร้านซื้อกบนะครับ เป็นร้านกบน้ำชัยนะครับ ซึ่งจำยี่ห้อได้โอเค เดี๋ยวไปดูกบกันดีกว่า สวัสดีครับ ขอดูกบหน่อยหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค นี่กบแบบนี้นะครับ โอเคครับนี่อันนี้กบ โอ้ ขอดูที่เป็นตัวประมาณ ใช่ครับ อันนี้มันไม่ใช่ท้องเรือใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีแบบที่โค้งๆไหมครับ แล้วตัว
โค้งๆมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นตัวนี้เลย
แต่จะมีตัวเล็กอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะตัวใหญ่ไม่มีค่ะ
ตัวใหญ่ไม่มี
แล้วก็เป็นโค้งอย่างนี้นี่ค่ะ
อ๋อ
โค้ง ตัวเล็กไม่มีเป็นตัวเล็กตัวนี้
อันนี้ตัวโค้งนะครับ อันนี้ตัวประมาณเท่าไหร่ครับพี่
2,800นะคะ
ถ้าเป็นโค้งแบบด้านนี้ด้วยครับพี่ ตัวเล็กก็ได้ครับ ถ้าเกิด เดี๋ยวผมขอดูอ๋อนี่มันจะมีประมาณแบบนี้เนาะพี่
1,600ค่ะ
นี่1,600โอเค เป็นเรียบ
ให้ดู
อันนี้ท้องโค้ง หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแบบนี้ดีกว่า
เป็นไม้หายาก ไม้มะลิเขาเรียกไม้มะลิ
ไม้มะลิใช่ไหมครับพี่
หายากไหม
โอเคอันนี้เท่าไหร่นะครับ 1,600 1,600นะครับ
1,600 ค่ะ
เอา ผมกลัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูว่างานผมจะเป็นแบบไหนก่อนโอเคครับได้กบละอยู่ในนี้นะครับ1,500นะครับเป็นกบท้องเรือนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในซอยกัน นะครับพอดีเดี๋ยวมาดูไม้ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นร้านไม้ที่เคยมาซื้อนะครับทวีกิจผลิตภัณฑ์ไม้ก็อยู่ปากซอยนะครับเข้ามานิดเดียวก็เจอละ นะครับก็มีไม้มีทั้งมะฮอกกานีมีทั้งเมเปิลนะครับ อีกหลายไม้เลยนะครับสปูก็มีไม้สนเนาะโอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูกันในซอยก็จะเป็นประมาณแบบนี้ครับเดินดู ในซอยก็จะมีสภาพประมาณแบบนี้นะครับเดินหลบรถไปเรื่อยๆ มันก็จะมีพวกไม้แปรรูปนะครับนี่ร้าน มีพวกบานประตูนะครับ อันนี้ก็ร้านทำบานประตูส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไม้เฟอร์นิเจอร์ เนาะ เดินดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดเดินมาเป็นกลางซอยก็จะเป็นร้านเนี่ยครับ มกเส้งค้าไม้เขาจะรับผ่าไม้ด้วยเนาะ ก็ถ้าเกิดเวลาคุณไปซื้อมาแล้วอยากผ่าให้บานก็ถ้าเกิดไม่ได้ผ่าเองก็มาผ่าร้านนี้นะครับ เขาก็จะเป็นวงเดือนเลื่อยสายพานขนาดใหญ่นะครับ ข้างๆก็จะเป็นร้านวิวัฒนาโอเคนะครับเดินมาเรื่อยๆจะเจอร้านนี้ครับสามัคคีคอร์ปอเรทนะครับร้านนี้ก็จะมีพวกไม้โอ๊กนะครับไม้แอชนะครับมีหมดนะครับ พวกนี้ก็จะมีครับส่วนใหญ่เป็นไม้สัก ไม้สักนี่ราคาก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ ว้าวอันนี้คาเฟ่เมซอนมาเปิดใหม่ นะครับไม่เคยเจอเลย โอเค เดินมาอีกนิดเดียวก็จะเจอไทยฟิตติ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปร้านนี้ไปดูของแล้วกันนะครับ ทั่วไปก็มีช่างนะครับ มีหมดครับแทบจะทุกอย่าง นะครับที่นี่ก็มีหมดนะครับ โอเค เดินออกมาจากไทยฟิตติ้งนะครับ ก็จะเจอร้านขายชื่อแสงทองวูดแลนด์นะครับขายไม้ นะครับก็จะเป็นพวกไม้สนเนาะไม้สนก็ซื้อที่นี่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปดู ไม้สนหน่อยดีกว่านะครับ จะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะมี เสาไม้ นะครับ พวกไม้สนนะครับมีพื้นไม้ยางพารา นะครับ นี้ราคามัดละ650นะครับ เสาไม้สนนะครับน่าจะเป็น4 นิ้วเนาะโอเค เดินผ่านจากร้านที่ขายไม้สนนิดนึงนะครับก็จะมาเจอร้าน CB Diamond Trading นะครับร้านนี้ก็รับ ทำดอกเราเตอร์เนาะ แล้วก็รับคมนะครับใบมีดพวกนี้นะครับ นี่เราก็เดินมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเดินไป ร้านที่ขายไม้มะฮอกกานีนะครับที่ใช้ทำคอถ้าเกิดอยากได้เมเปิลเนี่ยในนี้มันมีอยู่หลายร้านครับต้องลองถามดูนะครับร้าน H การช่างนะครับขายพวกอุปกรณ์นะครับก็จะมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับ ผมซื้ออยู่2ร้านเนี่ยครับโอเคเดินมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมีร้านนั่งชิล นะครับน่าจะเป็นร้านนั่งชิลมีปลาคาร์ฟด้วย เราก็จะเดินมาเรื่อยๆมันก็จะมีพวกไม้ระแนงมีไม้ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับถ้าเกิดทำบ้านหรือว่าทำเฟอร์นิเจอร์ก็ ที่นี่ก็ ศูนย์รวมครับเดี๋ยวเราเดินไป ร้านคุ้นเคยกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้มาที่นี่น่าจะราวๆสัก 5-6 ปีแล้วเดินมาก็นึกถึงร้านแบบที่เคยซื้อที่กลางซอยจะมีศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับนี่เคยจะมีพวกไม้นะครับร้านต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสมัยตอนทำกีตาร์แรกๆนี่คือเดินถามทุกร้านนะครับมีไม้อะไรบ้างนะครับ ช่วงแรกๆหาเมเปิลที่เป็น frame เนาะ ส่วนใหญ่ไม้ที่เนี่ยมันจะเป็นเกรดที่เอามาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับไม้เมเปิล ซึ่งบางตัวเนี่ยก็จะมีลาย frame ติดมาซึ่ง hard maple เนี่ยที่มีลาย frame เนี่ยมันหายากครับ ก็แล้วแต่ล็อตที่เขาเอาเข้ามานะครับกลางซอยก็จะมี เทวาราธรรมจักรนะครับ ก็กราบไหว้กันได้นะครับ โอเคเราเดินมาถึงร้านนี้แล้วครับ ร้านวิวัฒน์ชัยค้าไม้ร้านเนี้ย มี item สำคัญก็คือ ไม้มะฮอกกานีที่อยู่บนตึกนะครับก็จะเป็นตึกด้านซ้ายนี่นะครับ มีไม้มะฮอกกานีที่แบบเก็บไว้แบบ10 กว่าปีนะครับ ตึกตรงนู้นขาวๆนะครับ มีไม้เยอะมากทั้งเมเปิลทั้ง มะฮอกกานีเต็มไปหมดเลย นะครับถ้าเกิดใครอยากช็อปก็ที่นี่ครับ ส่วนใหญ่ช่างกีตาร์จะมาที่นี่กันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปไทยฟิตติ้งนะครับ มีร้านตัดผมด้วยมาใหม่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปไทยฟิตติ้งกันไทยฟิตติ้งสาขานี้ผมค่อนข้างซื้อของสบายใจกว่าสบายๆนะครับ โอเค ของก็มีเยอะแยะนะครับตาม ปกตินะครับ ดอกนั่นดอกนี้เต็มไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นดอกสว่านนะครับ เต็มไปหมดของเครื่องมือเต็มไปหมดครับเหมือนเดิม ดอกเราเตอร์ก็จะมี แนวนี้ครับ กบใส่ไม้ร้านนี้ก็มีเนาะแต่ว่าเมื่อสักครู่นะผมซื้อกบนำชัยมันดีกว่านะครับพวกเครื่องมือนะครับสิ่ว นะครับ พวกเครื่องมือก็ตามปกติครับมีหมดมัดเทคนะครับทุกยี่ห้อนะครับ สายวัดเครื่องมือใหญ่ก็มี นะครับ พวกครีมนะครับคัตเตอร์ มีหมดครับ ตัวนี้นะครับเอาไปดัดแปลงทำเป็นถอนเฟดได้นะ ตัวปลายมันยังแบบ ไม่เป็นมุมเรียบแต่ว่าเราไปเจียได้นะครับ โอเคครับซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ได้จากไทยฟิตติ้งนะครับใครอยากมาลองดูนะครับไม่แน่ใจเรื่องตำแหน่ง location ร้านลองย้อนกลับไปดูเนาะตัวนี้ของค่อนข้างมีทั้งราคาถูกราคาแพงนะครับก็ถ้าเกิดสนใจก็ลองดูหลายๆร้านนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อ volume เยอะอาจจะต้องคุยกับเขานานหน่อยนะครับสมมติว่าช่างกีตาร์นะครับจะไปขอเลือกไม้เนี่ย บางทีเนี่ยมันน่าจะลำบากเนาะแต่ร้านที่ผมบอกก็คือวิชัยวัฒน์หรือวิวัฒน์ชัยตรงเนี้ย ที่เป็นไม้มะฮอกกานีร้านนี้เข้าใจดีนะครับ ซื้อเขาบ่อยๆคุยกับเขาดีๆก็ซื้อของได้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ลาก่อนนะครับกลับ เดี๋ยวกลับไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ